สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอล์ฟด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณเรื่องใด มาเปิดพร้อมกันนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้า หกไม้เท้า ห้าถ้วย เก้าดาบ ว้าว สิบเหรียญ <coughs> ใครที่คุณตอนนี้กำลังเครียดอยู่ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง เกี่ยวกับเรื่องบ้านนี่มีไพ่สิบเหรียญมาด้วยเห็นไหม นะคะ ดวงชะตาของคุณน่ะกำลังจะโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยให้คุณมีบ้านมีที่อยู่อาศัย ใครที่คุณรอผล นะคะ จากธนาคารจากแบงก์ นะ จากโครงการบ้านในเรื่องของการซื้อบ้านปลูกบ้าน คุณกำลังจะได้ข่าวดีนะ กำลังจะมีโอกาสได้บ้าน เห็นไหมคะ ใบนี้ นะคะ สี่ไม้เท้า หรือใครที่จะซื้อที่ดิน นะ คุณก็กำลังจะมีเกณฑ์ที่จะมีที่ดิน หรือใครที่เป็นนายหน้าซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดินโอกาสที่คุณจะขายได้มีสูงได้เงินก้อนใหญ่ สิบเหรียญ นะคะ หรือใครที่คุณกำลังจะปลูกบ้านเอง ซื้อบ้านเอง คุณก็จะมีโอกาสที่จะผ่าน จะมีบ้าน มีที่อยู่อาศัย มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง หรือมีที่ดินปลูกบ้าน เป็นของตัวเอง รวมไปถึงในเรื่องของการงาน นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเรื่องการงานด้วย ใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องการสอบบรรจุ นะคะ การสอบข้าราชการทหารตำรวจ หรือจะเป็นสอบอะไรก็ตามสอบแข่งขันจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน หรือภาครัฐวิสาหกิจก็ตาม คุณมีเกณฑ์สอบผ่าน ใครที่ผิดหวังมาหลายรอบแล้ว ใครที่กำลังเครียดอยู่ ตอนนี้ต้องระงับสติอารมณ์ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเครียด เพราะว่าดวงชะตาคุณกำลังจะโชคดี ส่วนใครที่คุณรอในเรื่องของการเงิน รอเงินที่จะมาปลดเปลื้องภาระหนี้สิน คุณกำลังจะมีเงินเข้ามานะคะ สิบเหรียญ เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนะคะ เป็นหลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน ใครทำธุรกิจ ธุรกิจของคุณกำลังจะเจริญรุ่งเรือง ใครที่ซื้อขายขาดทุนมาเนิ่นนาน คุณกำลังจะได้ผลกำไร นะคะ ใครที่มีหนี้มีสิน คุณกำลังจะหมดหนี้หมดสิน นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือคุณนะ แต่ขอให้คุณมีสติ ยั้งคิดตั้งใจทำมาหากินไป นะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำบุญบ้าง สวดมนต์บ้างก็ดี นะคะ จะได้ไปหนุนดวงด้วย นะคะ ส่วนใครที่คุณกำลังมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนป่วย บางคนเป็นโรค นะคะ อาการของคุณจะทุเลาเบาบางลง อาการจะดีขึ้น ใครทำเรื่องกู้สินเชื่อ ทำเรื่องกู้แบงก์ นะคะ ทำเรื่องกู้บ้าน คุณจะผ่าน หรือทำเรื่องกู้ทำธุรกิจ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะได้เงินก้อนใหญ่มาจากธุรกิจ ได้จากโชคลาภ นะคะ ได้จากการซื้อขาย การขายบ้าน ขายที่ดิน ที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆ มาปลดเปลื้องภาระหนี้สินได้เช่นกัน นะคะ นี่คือพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณ น้อมรับคำทำนายกันไปโชคดีค่ะ